ร้านซับโปรไพรแท็กเตอร์ครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม เดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรครับ วันนี้พามาชม ดี ซี หกแปด จี ปี ห้าสี่ ครับ นิ้วสปริง แบบอุ้มได้ หกร้อยห้าสิบ โลนะครับตัวนี้ เล่มพร้อม ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ ปากคอเดิม สนใจมาทดลองขับได้ที่ร้านซับโพไพรแท็กเตอร์ครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม สามแยกวงเวียนทางไปจังหวัดมหาสารคามครับที่ถนนสี่เลนไปมาสะดวก พาชมรถเกี่ยวคูโบต้า ดี ซี หกแปด จี ครับ ปี ห้าสี่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นิ้วสปริง
สาม
ครับที่ร้านซับโพไพรแทรกเตอร์ครับอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม นี่ บรรยากาศที่หน้าร้านครับ สนใจโทร ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า ห้า ห้า เก้า ห้า เจ็ด เดี๋ยวผมช่างยูอนุพงษ์โพไพรสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ